สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้เป็นวันอังคารที่ 22 มิถุนายนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher นัทอย่างเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้น เรามาดูเฉลยการบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ มาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 ตอบ 12 ข้อที่ 2 ตอบ 21 ข้อที่ 3 ตอบ 31 ค่ะ ข้อที่ 4 ตอบ 34 ค่ะ ไหนใครถูกหมดทั้ง 4 ข้อบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ มาชมกันเลยค่ะ ทบทวนเรื่องการลบจำนวนนับไม่เกิน 100 เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ แต่วันนี้จะเป็นการลบตามแนวนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 23 ลบ 6 ค่ะ มาดูวิธีการคิดเลยนะคะ Teacher จะแบ่งให้หลักหน่วยเป็นสีเหลืองค่ะ และหลัก 10 เป็นสีแดงนะคะ หลักหน่วยเราตั้งหลักหน่วยให้ตรงกันนะคะ แล้วนำ6ลบ4เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ 6ลบ4เหลือ 2 ส่วนเลข 2 ไม่มีตัวลบด้วย เราก็ดึงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะเท่ากับ 21 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ จะเพิ่มความยากขึ้นแล้วนะ 38 ลบ 23 ค่ะ หลักหน่วย Teacher ให้เป็นสีน้ำเงิน หลัก 10 Teacher ให้เป็นสีม่วงนะคะ เรามาดูที่หลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะ สีน้ำเงิน 8 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ 8 ลบ 3 8 ลบ 3 เท่ากับ 5 นะคะ มาต่อที่หลัก 10 ค่ะ 3 ลบ 2 เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้เท่ากับ 15 นะคะเด็กๆ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 3 นะคะ 67 ลบ 37 ค่ะ หลักหน่วย teacher ให้เป็นสีเขียวนะคะ ส่วนหลักสิบ teacher ให้เป็นสีม่วงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหลักหน่วยมาลบกันก่อน 7 ลบ 7 เท่าไหร่คะเด็กๆ 7 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ เฉลยค่ะ 7 ลบ 7 เท่ากับ 0 ค่ะ ทีนี้มาดูที่หลักสิบสีม่วงนะคะ 6 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน 6 ลบ 3 เหลือ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 30 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมคณิตคิดเร็วกันดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้จะเป็นการลบนะคะ 6 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 10 วิค่ะ เฉลยค่ะ 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 2 กันเลยค่ะ ตั้งสติให้ดีนะคะเด็กๆ 4 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 4 ลบ 2 10 วิค่ะ เฉลยค่ะ 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 3 กันเลยนะคะเด็กๆ 6 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ 10 วิค่ะ เฉลยค่ะ 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ 7 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 10 วิค่ะ เฉลยค่ะ 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบ teacher ได้หมดบ้าง ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการบ้านของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้ให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ทำใส่สมุดแล้วก็ส่งให้ teacher ทางไลน์เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ